พี่น้อง แกงปลานิลแกงป่าปลานิลแกงเผ็ดปลานิลอันนี้ต้มจืดไข่ อันนี้หัวหมูหูหมูหูหมูต้ม อันนี้น้ำพริกแจ่ว อันนี้เป็นหัวหมูทอด ทอดจ้ะ พี่น้องเนี่ยคนกิน คนกินเด้อนี่ Say hello hi
อร่อยมาก
เนี่ยมาแซ่บแซ่บน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่แก้วเฮ็ดมาเช้านี่ นี่แกงป่าปลานิลเด้อแกงเผ็ดใส่กะเพราฮ้อนๆเผ็ดเผ็ดเลยค่อยแกงหัวกระเซ็ด
เบลถุงมาดิ
เคี้ยวที่กรอบไหมนั่นนั่นพี่น้องกรอบเคี้ยวดิอืมกรอบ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 พี่น้อง
อร่อยร้อนเลยไม่ร้อนเลย
อืมมันฮ้อนมันต้องออกจากกระทะเนาะดูน่ะป้าเอ้ยแซ่บบ่เป็นแซ่บบ่พี่น้องอ้าวบ๊ายบายกดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเก้วตาพากิน Channel ด้วยนะคะ บาย